Emilia Perez เนี่ยตัวเต็ง จะบอกให้ เป็นภาพยนตร์ที่ได้เฉิดฉายในงานประกาศรางวัลมาหลายที่แล้วนะครับ ก่อนจะมาถึงออสการ์เนี่ย
Eres tú. Mingo.
ในเม็กซิโก ลิต้าทนายความสาวที่ทำงานอยู่ในสำนักงานกฎหมายสีเทา มีข้อเสนอหนึ่งที่เธอไม่สามารถปฏิเสธได้ คือเธอจะต้องช่วยให้หัวหน้าแก๊งค้ายาเสพติดผู้ทรงอิทธิพล Little Hand อย่างแมนิตัส ให้เขาวางมือจากธุรกิจของเขา และหายตัวไปตลอดกาลเพื่อที่จะได้ไปทำตามความฝัน ซึ่งความฝันของแมนิตัสนั่นก็คือการผ่าตัดแปลงเพศจะบอกให้สำหรับผมนะ Emilia Perez เนี่ยตัวเต็ง เป็นภาพยนตร์ที่ได้เฉิดฉายในงานประกาศรางวัลมาหลายที่แล้วนะครับ ก่อนจะมาถึงออสการ์เนี่ย แล้วนอกจากในสาขา Best International Feature Film แล้วเนี่ย ยังเข้าชิงอีกหลายสาขามากนะครับใน Academy Award ครั้งนี้นะครับ